สบายดีสวัสดีค่ะ อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะ ถักเสื้อโครเชต์ลายใบไม้นะคะ แบบที่สิบเนาะ แบบที่สิบ อี พี นี้เราจะมาถักบัวจะมาพาถัก ต่อแขนนะคะ ทางฝั่งนี้ ทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้บัวถักเป็นขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบเป็นต้นแบบ อันนี้ ลายมันก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ลายแขน ทั้งหมดมีหกลายนะคะ หกลายแล้วก็แถวตรงนี้มี สามสิบสองแถวนะคะของพี่ๆเพื่อนๆก็คำนวณเอาให้ได้สามสิบสอง นะคะ